คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม คำพูดที่ไม่สุภาพ ขออภัยด้วยครับ วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กๆ เพราะอาจทำให้เสียเงินซื้อเหยื่อของเราได้
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งจังหวัดราชบุรีนะครับ ยินข่าวเขามาว่าคอกออกเยอะมากครับตอนนี้ ก็จะมาลองเช็คหมายกันดูหน่อย ว่า จะมีตัวดีไหม เอ่อวันนี้ก็มากับพี่มิตรนะครับ พี่มิตรนู่นครับอยู่ข้างหน้า ถ่ายพี่มิตรนะ พี่มิตรนำหน้าไปแล้วครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมีผลงานไงเดี๋ยวเอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขับรถก่อนครับ
I'ma just rap a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we're gonna use. Diablo, mami, está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo. Y que lo que. Pónselo en la cara, guay.
ทำไมวะเนี่ย เนี่ย โอ้โหใหญ่ด้วย
อุ้ย ทำทำไงอะพี่
เขายาดิ
สู้มันไปก่อนงั้นอะให้มัน อุ้ย
ได้พี่ได้อยู่ มันพันอยู่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย บอกแล้วว่าคอกเนี้ยสวย
มีพี่มี
มีมี อุ้ย
จอยไทยปลานี่ เอาตัววิ่งนะนี่
มันโดนหญ้าหมดแล้วพี่ เอาช้อนขึ้นมาเลย
มือเดียว
ใช้อะไร
สปินเนอร์เบท OHYeah โอ้ยมุดอีกแล้ว
อุ้ยใหญ่ด้วยนะ อุ้ยใหญ่ด้วยอะพี่ สามได้
สามสี่อยู่มั้งพี่
สามได้อยู่พี่เมธ เอาช้อนมา ระวังมันมุดนะ ได้แล้ว
เอ อ มาแล้วครับ โหตามตั้งนาน โอ้ yes ของพี่เขาดีจริง เกี่ยวคางแม่งตบ
ดูดีๆนะอย่าไปจับปากมันนะ
ครับถ่ายรูปสวยๆครับ
วางคัน
ปั๊บ
เอาออกมาครับเอาออกมาจากสวิงเลย
ที่นี่ราชบุรี
มาถึงไม้เต็งแล้วครับ
แยบ
แอป oH แน่นอนจริง
ระวังนะพี่ ใช้ครีมไหม อืมฮึมฮึม อย่าไปโดนปากมันเอาครีมครีมอ่ะ
เบอร์ไปไหน เอายัง มาแล้วนะครับตัวแรก ที่นี่ราชบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ สปินเนอร์เบท OHYeah สุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยครับ
I'ma just rap a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we're gonna use. Diablo, mami, está buena, mira tú está buena, tú Parece blanca, parece morena, así que agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 carajo. Y que lo que. Pónselo en la cara, guay.